สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Tor ka toey in aus ช่องแม่บ้านกระเทยไทยในออสเตรเลียจ้า นะคะ วันนี้ตามหัวข้อที่ขึ้นบนปกของ YouTube นะคะ ก็คือ ฉันกลายเป็นนางนกต่อให้สแกมเมอร์โดยไม่รู้ตัว ฉันกลายเป็นนางนกต่อให้สแกมเมอร์โดยไม่รู้ตัว เป็นยังไงคะอ่ะมาฟังกันนะคะ อุ้ยดูชั้นไขมันที่แขน เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ดิฉันเคยพูดนะคะ จากคลิปก่อนๆก็อาจจะมีเผินๆบ้างนะคะ วันนี้มาฟังเต็มๆนะคะ หลายคนจะรู้จักแต่สแกมเมอร์ที่มาหลอกเอาตังค์ใช่ไหมคะสแกมเมอร์ที่มาหลอกเอาตังค์เป็นนายทหารเป็นหมอเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ไปรบอยู่แอฟริกาไปเยเมนไปนู่นไปนี่ คือฉันมีเงินมากมายถ่ายรูปเงินกองเงินอะไรมาให้เรานะคะ เพื่อที่จะให้เราเกิดความโลภนะคะ ด้วยความอยากได้อยากมีนะคะ ผู้หญิงไทยก็ตกเป็นเหยื่อหลายคนแล้วนะคะ นี่คือสแกมเมอร์ นะคะ แล้วที่ดิฉันจะพูดคือไม่ใช่เรื่องของพวกนี้นะคะ เรื่องของพวกที่หลอกแต่มันเป็นขบวนการเดียวกันนั่นแหละค่ะ นะคะ จะเป็นหลอกเหมือนกันแต่ไม่ได้หลอกเอาตังค์นะคะ จะหลอกให้รักนะคะ พวกเนี้ย จะไปเมืองไทยนะคะ คืออยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็แชทหาผู้หญิงไทยนะคะ อันเนี้ยคือเจอกันจริงๆ อยู่ด้วยกันจริงๆ แต่เป็นพวกดำแอฟริกันซะส่วนใหญ่นะคะ อยู่ด้วยกันจริงๆ จนฉันรัก คือฉันรักเขาแล้วอ่ะ ฉันรักผู้ชายคนนี้แล้ว ก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าจะผิวดำผิวขาวนู่นนี่นั่น มันเกิดจากความรักที่บริสุทธิ์ที่เรามีให้ผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ก็เป็นผู้ชายสายเปย์นะคะ สายเปย์ จากนั้น เนื่องด้วยว่าผู้ชายอยู่หลายเดือนประมาณเดือน2เดือน3เดือนนะคะ ตังผู้ชายก็หมดนะคะ ผู้ชายก็เลยบอกว่า ให้เธอน่ะไปเปิดบัญชีได้ไหม ฉันจะได้ ให้พ่อกับแม่โอนตังมาเข้าบัญชีของเธอนะคะ ทีนี้ผู้หญิงก็ไปเปิดนะคะ บัญชีนั้นนะคะ เป็นบัญชีชื่อของผู้หญิงนะคะ โดยที่ผู้ชายอ้างว่าผู้ชายไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารในเมืองไทยได้นะคะ แล้ว ผู้หญิงก็เลยไปเปิดให้ผู้ชายถือบัตร ATM นะคะ จากนั้น ผู้ชายก็ไปกดตังค์มาให้ผู้หญิง ด้วยความที่ผู้หญิงเข้าใจว่าผู้หญิงไทยเนี่ยจะเข้าใจว่าดีจังเลยคุณพ่อคุณแม่โอนตังมาให้อุ๊ยน่ารักจังเลยคุณปู่คุณย่าของฉันในอนาคตนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเป็นไงมาไงรู้ไหมคะ ผู้ชายก็ไปก่อนนะที่รัก ถึงเวลาที่ฉันจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะแต่ก่อนกลับบ้านฉันจะบินไปประเทศนั้นประเทศนี้นะคะบางทีอยู่ไทยนะคะ ฉันจะบินไปสิงคโปร์ก่อนแล้วค่อยจะกลับไปที่บ้านนะคะ ทีนี้ นะคะ น้องผู้หญิงคนไทยนะคะ น้องผู้หญิงคนไทยคนนี้ได้จดหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เรื่องฉ้อโกงต้มตุ๋น เงินเข้าในบัญชีของน้องผู้หญิงนี้เป็นล้านๆโดยที่มีการกดตังทั้งไทยสิงคโปร์มาเลทั่วทั้งเอเชียเลยนะคะ โดยคนที่แจ้งความเป็นใครคะ ให้ทาย ติ๊กตัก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  อ่ะโดยคนที่แจ้งความน้องคนนี้ นะคะ ก็คือผู้หญิงที่โดนสแกมเมอร์หลอกเอาเงิน โดยหลอกเอาเงินแล้วให้โอนเข้าเบอร์น้องคนนี้ นะคะ และน้องคนนี้ก็กลายเป็นผู้ต้องหาโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะจนมีจดหมายมานะคะจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ อันเนี้ยจะมีสองกรณีนะ กรณีที่คุณเต็มใจ คุณรู้เห็นกับกรณีที่คุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่คุณรู้เห็น บางทีผู้หญิงไทยนะคะก็อาจจะไปบอกว่า สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจากคลังการค้านะคะสนามบินสุวรรณภูมินะคะ คือสินค้าของคุณได้มาถึงแล้วนะคะแต่คุณต้องเสียภาษีก่อนนะคะ อันนี้คือ คนร่วมขบวนการใช่ไหม นะคะ แต่เคสของดิฉันคือ ไม่รู้อะนางไม่รู้อะไรเลย คือนางโดนหลอกให้รัก ก็รักกันก็จากกันเหมือนแฟนปกติธรรมดา นางก็ต้องทำไงล่ะคะ นางก็ต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจของผู้หญิงคนที่โดนสแกมเมอร์หลอกเอาตังค์ นะคะผู้หญิงคนที่โดนสแกมเมอร์หลอกเอาตังค์อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องไปสอนอนั้นนะคะ ทีนี้ด้วยความโชคร้ายของนาง ไม่ได้มีแค่คนเดียวที่แจ้งความนะคะ เงินเข้าบัญชีนั้นเป็นล้านนะคะ ก็มีหลายคนที่แจ้งความนะคะ เรื่องนี้ ถามว่าเรามีหลักฐานไหม อะนะคะท่านผู้ชมดิฉันขอถามว่า เราจะมีหลักฐานไปบอกตำรวจได้ไหมว่า เราก็ไม่รู้เราก็โดนหลอกหรืออะไรยังไงสแกมเมอร์มาหลอกให้เรารักและโดนคดีอย่างเงี้ย เจ็บใจกว่าที่หลอกเอาเงินเราไปเฉยๆนะคะ สาวไทยที่กำลังคบกับผู้ชายผิวสีอยู่นะคะ ถ้ายังคบกันใหม่ๆนะคะ ดิฉันก็อยากจะให้พากันระวังหน่อยนะคะ อย่างน้อยก็ ระวังตัวเอาไว้นะคะ ถ้าผู้ชายดีก็ดีไปนะคะ แต่ถ้าผู้ชายเป็นอย่างที่ดิฉันเล่ามาก็ คนที่จะเดือดร้อนที่สุดก็คือตัวเรานะคะ จะเลือกคบใครก็ดูเขานานๆนะคะ อันนี้ดิฉันมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่ามีประสบการณ์จากน้องคนใกล้ตัวนะคะ เราก็ไม่ได้ระบุชื่อไม่ได้ระบุอะไรน้องเขานะคะ เอามาเพื่อเป็นความรู้ให้กับทุกคนนะคะ สแกมเมอร์น่ะจะมาหลายรูปแบบนะคะ หลายรูปแบบมากนะคะเลเวลมันก็จะสูงสูง up เรื่อยๆ มันเก่งวิชาขึ้นเยอะมากๆนะคะ เราจะต้องทำยังไง เราจะต้องเก่งกว่ามัน up level ขึ้นไปเยอะกว่ามัน ด้วยการดูช่อง tor ka toey in aus นะคะ ถ้ามีสาระอะไรดีๆ ดิฉันก็จะนำมาลงอีกนะคะ ในช่วงของทอกระเทยทอล์กนะคะ ก็จะนั่งคุยอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้พาเที่ยวพาอะไรนะคะ เข้าใจไหมที่พูดมา <laughs> บางคนเข้าใจหรือเปล่าอะนะคะ ก็ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้ามีอะไรมาฝากนั้นนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครที่ติดตามแล้วก็ขอให้รวยๆและรวยๆค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ